มาเด้อจ้า เก็บเห็ดค่ะ อี
ว่าบักอ้วนไปทางนี้ เสียงแค่
นี่จ้า เห็ดละโงกค่ะ แต่ว่าดอกดอกหน่อยค่ะ ออกนี่ ออกเป็นแป้นเลยค่ะ ตะปูตะปี โอ้ย ดอกนี่ ดอกนี่แห้งแต่หน่อยแห้ง รุ่นจิ๋วจ้ารุ่นจิ๋ว นี่ค่ะ เห็ดละโงกจ้า
นี่ดิไข่มัน นี่
ไข่เห็ดละโงกงามๆจ้า นี่ค่ะ เห็ดละโงกขาวเด้อจ้า นี่ ไข่งามๆเลยค่ะ
อืม อืม ค่อยๆหา มันจะค่อยโผล่มันกำลังโผล่ แถวๆนี้หาหาหาต้นเก็บ
อ้วนมันอยู่
มาเด้อมาดูเพื่อนมันจ้า เห็ดผึ่งขจรค่ะ อู้นี่เบบีหน่อยเอาไปได้ อยู่นี่อีกหนึ่งดอก เห็ดพึ่งค่ะ นี่อีกหนึ่งดอกจ้า ดอกใหญ่ๆ
เฮ็ดไข่ ดอกนึง
เห็ดพึ่งค่ะ
ถ่ายมาแล้ว ถ่ายมาหมดแล้วได้ไหม
นี่มาขายในโพนนี่เห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่หรอบ่
ใช่แล้ว โอ้หมูหนึ่งเด้อค่ะนี่ เห็ดปวกขี้เถ้าจ้า แกงแสบเด้อ อันนี้เห็ดผึ่ง ใส่กระตาก่อนใส่กระตา เห็ดผึ่งค่ะเห็ดผึ่งหวานจ้า อีกหนึ่งดอกค่ะ โอเคเก็บเลย ไป มาจ้ามาจ้ามาเบิ่งเห็ดละโงกหมูใหญ่ๆ
ท่านเก็บเลย
อ้าวเก็บเลย ดอกบานจ้า
อืม ต้องมีแซ่เลยวะ
เสียเลย หอยที่ตา <laughs> อยู่นี่ก็มีค่ะ มีอีกปะ
เห็นไหม
อีกหนึ่งดอกอีกหนึ่งดอกจ้า โชว์เบิ้งเดี๋ยวจะดอก หนึ่งสองสามสี่ นี่จ้ามีแต่ดอกงามๆเลยค่ะ หืมหืมเห็ดกอแดงงามๆ โอ้โห นี่จ้า อ่ะใส่กระตาไว้ก่อนค่ะ มาอีกมาอีกมาทั้งพี่อีกโอ้ย อ้าวค้างทางกับพ่ออีกแล้วจ้ะเห็ดพึ่ง มาเบิงมาพึ่งทั้งพี่ค่ะ ตรุมตรุม โอ้ย มาแล้วมาแล้ว เก็บเลยจ้า ดอกตะมุตะมี นี่ค่ะละโงกจ้า มาดูมาเบิงจ้า นี่เห็ดละโงกขาว นี่เห็ดละโงกเหลืองค่ะอยู่ใกล้ๆกันเลยจ้า ดอกอย่างงามเลยค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ มาค่ะนี่เห็ดผึ่งขจร หมูเบลอเบราเลยจ้ากำลังเป็นดอกตะมุติมี นี่ ว้าย ดอกน้อยๆนี่ๆตะหักตุปุติปีแกงแซ่บๆ นี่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  ใส่กระตาไปก่อน เก็บมวนมวนเลยจ้า เก็บมวนมวนเลยจ้า โอ้ย คือหลายแท้เนาะ ดอกน้อยแห้งก็บ่ได้เอาเด้อจ้า ช็อตเด็ดมาอีกแล้วจ้า เห็ดพึ่งขจรค่ะ และก็เห็ดหลังอ่อน ดอกงามงามอย่างนี้คือดอกไงแท้มาเบิ่งมาเบิ่งเห็ดอย่างนี้คือดอกไงแท้ปาดมาเทียบหนาเนี่ยโอ้ยใหญ่ก็ด่าใหญ่ก็ด่า สรุปเห็ดมื้อนี้จ้า
เอาเลี้ยง
หมานสุคนหมานสุคนค่ะ
โอ้เต็มกระตามาคือกัน
เต็มกระตาทุกกระตาเลย
ได้เดี๋ยวร้อยมันไหนวะ
จ้า
ขอเลือกก็บ่ได้เลือกคือมันเพราะมันสิบ่
ได้หลายสุคนเต็มกระตาสุคน ค่ะ ผลงานวันนี้ค่ะ อย่างเยอะเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พาไปเก็บเห็ดม่วนม่วนนำกันอีกจ้า ขอบคุณค่ะ
เฮ็ดละโงกมันแซ่บ